มาแล้ว เวิร์คพ้อยท์ เปิดตัวพิธีกรใหม่เสียบแทนกันกันตถาวรค่ะ ลุ้นกันมาอยู่หลายวันว่าพิธีกรคนใหม่ของรายการร้องข้ามกำแพง The War Song จะเป็นใคร ล่าสุดในวันนี้ได้เฉลยแล้วค่ะ นั่นก็คือซีศิวัฒน์นั่นเองค่ะโดยล่าสุดซีได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า วันพฤหัสบดีนี้ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีพบกับความสนุกสุดฮาในรายการร้องข้ามกำแพง ไปพร้อมกับพิธีกรซีศิวัฒน์และกองทัพซุปตาที่จะทำให้คุณว้าวแบบจัดเต็มแน่นอน แฮชแท็กร้องข้ามกำแพง แฮชแท็ก The War Song วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลา ยี่สิบ ห้า นาทีในช่อง เวิร์คพ้อยท์ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ